ดวงรายเดิอน หญิงชายที่เกิดปีระกา ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้มีดาวมงคลสวรรค์ยินดี เข้ามาเปล่งรัศมีเรืองรอง จึงเป็นนิมิตหมายมงคลบ่งบอกว่า จะเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่พบเห็น และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ ดังนั้นการติดต่อสื่อสารในด้านการงานและการค้าจะเป็นไปด้วยดี สามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าได้ จึงควรรีบสร้างผลงานออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ อย่าปล่อยให้โอกาสดีหลุดลอยไป ดวงด้านการเงินและโชคลาภปรับตัวดีขึ้นอีกครั้ง ธุรกิจมีผลกำไร จึงเป็นช่วงที่เหมาะแก่การลงทุนในด้านต่างๆ แต่ควรรู้จักปรึกษาหารือกับผู้มีประสบการณ์มาก่อน เพื่อขอคำแนะนำและเรียนรู้ จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเมื่อลงมือกระทำจริง สิ่งลงทุนไปจึงจะสร้างผลกำไรกลับคืนมาได้ ฉะนั้นในช่วงที่มีการเงินสะพัดมาก ก็ควรเก็บสะสมออมไว้ให้มาก เพื่อเป็นทุนรอนสำหรับใช้จ่ายในอนาคต ดวงด้านการงาน เดือนนี้การงานจะมีความเจริญก้าวหน้า จึงเป็นโอกาสที่จะได้แสดงฝีไม้ลายมือสร้างผลงาน ดังนั้นหากมีโครงการดีที่คิดไว้แล้ว จึงควรรีบทำในช่วงนี้อย่าชักช้ารีรอ ควรยึดหลักน้ำขึ้นให้รีบตัก ก็จะสามารถสร้างผลประโยชน์เพื่ออนาคตที่สดใสได้ แต่สิ่งที่ต้องตระหนักไว้ในใจคือ ต้องหมั่นสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นมิตรกับทุกคน รวมทั้งต้องตอบแทนพระคุณผู้ที่เคยช่วยเหลือ สนับสนุนเรามา จึงจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ดวงด้านความรัก เปรียบเสมือนปลากระดีได้น้ำ ชีวิตรักหอมหวาน สดชื่นมีชีวิตชีวา ความสัมพันธ์กับคนรักพัฒนาก้าวหน้า จึงเป็นโอกาสดีที่จะทักทอ สานสายใหญ่รักให้แน่นแฟ้น และอาจจะมีข่าวมงคลที่น่ายินดีในไม่ช้า ดวงด้านสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง มีความสุขกายสบายใจ แต่ในช่วงปลายเดือนให้ระวังอุบัติเหตุต่างๆ โดยเฉพาะการขับขี่ยานพาหนะ หรือเดินทางสัญจรบนท้องถนน ควรข้ามถนนด้วยทางม้าลาย หรือสัญญาณไฟแดง จงอย่าประมาท จะได้ไม่เกิดภัยอันตรายขึ้น ก็ได้รับทราบดวงด้านการเงิน การงานความรักสุขภาพของท่านกันไปแล้ว ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญทำทาน มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ สรรพชีวิตผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้บุญกุศลเพื่อมาเสริมบุญบารมี ให้กับตัวท่านเองและครอบครัว ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ราบรื่นและมีโชคลาภ เพราะผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ ขอบคุณที่รับชม ดวงรายเดิอน หญิงชายที่เกิดใน 12 ปีนักษัตริย์ ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ 888